สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ สนใจประเมินหรือเทิร์นรถนะครับ คลิกลิงก์ใต้คลิปหรือคลิกบาร์โค้ดไลน์ได้เลยนะครับ ชวนชมรถสวยสภาพหนึ่งในร้อยนานๆจะมีมานะครับสำหรับรุ่นนี้ตัวเกียร์ธรรมดานะครับ Honda Civic อี เอส Dimension หนึ่งจุดเจ็ด VTEC นะครับ ปี สองพันสอง เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ นานๆจะได้เจอนะครับ และเป็นตัวท็อปซะด้วยนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้ใครที่สนใจหารถใช้งานนะครับ สภาพหนึ่งในร้อยนะครับ เปิดให้ในราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดได้เลยครับ รถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสอง บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ รับประกันรถไม่หายได้รถแน่นอน คันนี้สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นๆนะครับ ทดลองขับไกลมาจากพิษณุโลกนะครับ มาที่กรุงเทพนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นๆเลยครับ ยางปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยครับ ใครที่สนใจหารถใช้งานและชอบเกียร์ธรรมดานะครับ ฝากคันนี้ให้พิจารณาเลยครับ รถสีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ครับ ใช้งานได้ทันทีเอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ ถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะครับ ซ้อมขับไกลมาจากพิษณุโลกเลยนะครับ รถสวยจัดมากๆนะครับ ผมให้หนึ่งในร้อยเลยครับ คันนี้นานๆจะเจอเกียร์ธรรมดา และเจอในสภาพแบบนี้เป็นตัวท็อปดูนะครับ ดูสีเงาแวบเลยครับ ไฟใส พร้อมใช้ พร้อมโอน พร้อมขับ พร้อมขาย เสียดายจังๆครับที่ผมไม่มีเงินนะครับ ถ้ามีผมจะเก็บไว้ใช้งานเลยครับ คันนี้สวยจริงครับ ดูภายในนะครับ เป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับ สวยสมบูรณ์เกียร์ธรรมดา หนึ่งจุดเจ็ด VTEC นะครับ ต้องบอกเลยว่านานๆจะได้เจอเกียร์ธรรมดา แล้วมาแล้วเป็นตัวท็อปด้วย คนซื้อคนแรกนี่ต้องบอกว่าต้องชอบมากๆนะครับ จัดตัวท็อปไปเลยครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ก็ใช้งานได้เลยครับ เรียกว่าถ้าใครสนใจนะครับ อยากได้ไว้ใช้งานนะครับ จัดส่งได้ถึงหน้าบ้านนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกบ้านไกลที่ไม่อยากเดินทางนะครับ นี่ครับ เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส นะครับ แล้วก็กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าครบสมบูรณ์ครับ อือหือ เห็นแล้วก็งามจริงๆครับ ถึงจะเป็นเกียร์ธรรมดาก็อยากจะลองขับดูสักหน่อยนึงนะครับ ก็ฝากสมาชิกที่ชอบและสนใจนะครับ รับเทิร์นนะครับ ใครจะเทิร์นก็เทิร์นนะครับ ใครมีรถสวยเอามาเทิร์นได้เลยครับ การันตีว่ารถใช้งานได้พร้อมๆแบบนี้นะครับ ชอบใช่ชมเช็คดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเป็นลำดับต้นๆของสมาชิกที่ชอบเกียร์ธรรมดานะครับ ราคานี้ได้ Civic ปี สองพันสอง นะครับ และกว้างขวางนั่งสบาย เกียร์ธรรมดายิ่งดูแลง่ายกว่าเกียร์ออโต้อีกครับ ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆรีบโทรเจรจารีบตัดสินใจนะครับ ลองชมดูได้ครับ สภาพสวยๆภายในสวยสะอาดมากครับ ฉะนั้นใครที่สนใจอยากได้ไว้ใช้งานนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ขอย้ำว่าเกียร์ธรรมดา หน้าเดิมหลังเดิมสวยๆนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำและรูปก็มีมาเยอะมากๆนะครับ ถ้าใครสนใจดูกันยาวๆได้เลยครับ สำหรับผมดูแล้วก็เพลินแล้วมันสวยครับ รถสภาพนี้ราคานี้ อือหือ ถึงจะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ แต่ถ้าใครชอบเกียร์ธรรมดาก็ดีงามแน่นอนนะครับ ฝากไว้เป็นตัวเลือกนะครับสำหรับใครที่ไม่มั่นใจก็เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมในแฟนเพจแฟนคลับของ อี เอส ขับหรือ Civic ขับ Dimension ขับมีหมดครับสำหรับผมนี่ต้องบอกเลยผมอยู่ทุกขับของรถที่มีอยู่เลยครับ ฉะนั้นใครที่สนใจก็เข้าไปศึกษาได้ครับ ผมก็ไปศึกษาตามขับนี่แหละครับ ลองชมดูได้ลองเช็คดูก่อนนะครับ รถสวยดีประหลัดบอกว่าซื้อได้ซื้อเลยครับ รถสภาพนี้มีมาไม่บ่อยนะครับ ให้หนึ่งในร้อยได้ครับหนึ่งทำไมว่าให้หนึ่งในร้อยผมดูว่าใครคัดรถ ผมดูว่าสภาพเป็นแบบไหน ผมดูว่าราคาเขาเปิดเท่าไหร่ และโดยรวมแล้วมันถูกใจผมด้วยหรือไม่อ่าไม่ใช่นะครับ คือหลักๆก็คือใครคัดรถ แล้วก็สภาพกับราคานะครับ องค์ประกอบสามอย่างเนี้ยที่ผมจะให้หนึ่งในร้อยนะครับ ฉะนั้นใครที่ชอบและสนใจก็ต้องบอกเลยว่าคัดมาอย่างดีครับ ไม่ดีไม่ซื้อมาขายนะครับ ไม่ดีไม่ซื้อมาส่งต่อ สวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับ การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำรถสู่อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้นะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่าง แค่ยางเนี่ยได้ปี สองพันยี่สิบสอง นี่ก็คุ้มเลยนะครับ ลองชมดูได้ครับ ฝากไว้เลย ฝากไว้เลย ฝากไว้เลยอีกทายครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าจะสวยถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ แอดมินจะพยายามหารถสวยๆนำมาฝากนำมาเสนอ สมาชิกมีหน้าที่เลือกชมแล้วก็ช็อปเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับแอดมินนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบพระคุณทุกท่านที่แชร์นะครับ และถ้าใครฟังถึงตอนนี้นะครับ ขอเสียงกดหนึ่งกดหนึ่งกดหนึ่งจะได้ทักทายกันได้ในคอมเมนต์นะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่าน